สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นแอปนี้เลย แอป Shopee ค่ะ ซึ่งเปิดตัวแอปขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีหลายหมวดต่างๆให้กับเราเลือกเลย อ่า แล้วก็ตรงข้างหน้าแอปเนี่ย ก็จะเป็นสินค้าแนะนำให้กับเรา อ่า ก็จะมีหลายอย่างเลยที่เราอาจจะสนใจ แล้วเราก็จะพาทุกคนมาดูตรงโค้ดส่วนลดค่ะ ซึ่ง Shopee เนี่ยก็จะมีโค้ดส่วนลดต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยให้ให้กับเราใช้ในการลดค่าส่งหรือว่าลดค่าสินค้าลงไปอีก อ่า นี่เลยนี่ก็จะเป็นโค้ดส่งฟรีที่ส่งทุกวัน มีแบบแจกทุกวัน อ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า ก็คือมีตอนเที่ยงคืน เที่ยงวัน แล้วก็สองทุ่ม แจกทุกๆวันให้เรากับเราได้เก็บเลย แล้วก็จะมีโค้ดอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ให้กับเราได้เก็บ ก็จะมีโค้ดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ สามร้อย หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ สองร้อย หรือว่า เอ่อ ร้านต่างๆ เขาก็จะมาแจกโค้ดกัน ให้เรากับเราเก็บ ก็จะมีหลายอย่างเลย นี่ อ่ะ ต่อไปเราก็จะพาทุกคนมาดูสินค้ามอ สินค้ามอเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่ทางแบรนด์เนี่ยจัดส่งเอง ก็คือเราสามารถมั่นใจได้เลยว่าเป็นสินค้าของแท้ เพราะว่ามาจากช็อปเป็นคนส่งให้กับเรา ก็จะมีทั้งของใช้ในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่า อ่า เป็นแบรนด์เสื้อผ้า เครื่องสำอาง ต่างๆเลย ก็จะมีเยอะแยะเลยให้กับเราได้เลือก นี่เลย ค่ะ แล้วก็จะมีหลายแบรนด์ อ่า นี่เลยก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบทุกคนฮิต นิยมใช้กันประมาณนี้ นี่เลย ก็จะมีเครื่องสำอาง แบรนด์รองเท้าอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ นี่เลย อ่ะ เราก็จะพาทุกคนมาดูหนึ่งแบรนด์ก่อน เป็นตัวอย่างก็คือเป็นแบรนด์ของ Converse อ่า เป็นแบรนด์ของรองเท้า นี่เลยก็จะมีโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ ศูนย์ บาท หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะขึ้นโชว์ว่าสินค้าอันนี้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้นเป็นสินค้าขึ้นมาให้กับเราได้กดเลย ก็คือมันจะดีตรงที่เราไม่ต้องไปซื้อที่หน้าช็อปเอง แต่ว่าเราสั่งก็มาส่งกลับถึงที่บ้านของเราเลย นี่เลยก็จะมีสินค้าแบบรองเท้าแบบหลายแบบ แล้วก็จะมีแบ่งเป็นหมวดหมู่ก็คือหมวดรองเท้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นของผู้หญิงของผู้ชายอะไรอย่างงี้ ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ชัดเจน ซึ่งง่ายต่อคนช็อปอย่างเรามากๆเลย นี่เลย ต่อไปเราก็จะพาทุกคนมาดู เอ่อ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางค่ะ นี่เลยก็จะมีลิปสติก blush on ต่างๆเลย อ่า ที่เขียนคิ้วอะไรอย่างงี้ก็มี นี่เลย ก็คือมั่นใจได้ แล้วก็ทาง Shopee เนี่ยก็จะมีไลฟ์สดด้วย ก็คือเราสามารถไปเก็บโค้ดส่วนลดจากไลฟ์สดได้ แล้วก็มากด อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าไลฟ์สดใช่ไหมคะ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดให้กับเรากด แต่ว่าเราต้องดูดีๆนะ อันนี้เลย ก็จะมี อันนี้จะเป็นชาม อ่า ถ้าเราสนใจ ก็มีให้กับกด แล้วก็จะมีวิดีโอด้วย ก็สามารถกดตรงหัวมุมเนี้ยค่ะ มีโค้ดส่วนลดแจก อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สดเหมือนกัน นี่เลย แล้วก็ทางแอปเนี่ยก็สามารถสั่งอาหารได้ด้วยเป็น Shopee Food ค่ะ นี่เลย ก็จะมีหลายแบบอาหาร มันก็จะคล้ายๆกับพวก Grab Line Man Food Panda ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นของ Shopee เลย เราสามารถสั่งของใช้ส่วนตัวได้ แล้วก็สามารถสั่งอาหารได้ ในส่วนของ Shopee Food เนี่ยก็จะมีเป็นโค้ดส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเราได้เก็บเลย แล้วก็สามารถสั่งอาหารก็จะเป็นร้านเล็กซุปเปอร์คุ้ม หรือว่าแบรนด์ดังซุปเปอร์คุ้ม หรือว่าเป็นโค้ดส่งฟรี ก็คือเราไม่ต้องเสียค่าส่งในการจัดส่งอาหาร ก็มีประมาณนี้ค่ะ